สวัสดีค่ะ เรามาติดตามสำหรับคดีของดาราสาวแตงโมกันต่อนะคะ โดยล่าสุดทนายตั้มเผยได้รับแชทจากคนในวงไฮโซ แฉข้อมูล มีคนหนึ่งเวลาไปเที่ยว ชอบหยอดยาให้ผู้หญิงหมดสติ ทนายตั้มได้โพสต์ภาพบทสนทนากับบุคคลปริศนา พร้อมระบุข้อความว่า ผมได้ข้อมูลจากบุคคลที่น่าเชื่อถือคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในแวดวงไฮโซ แจ้งมาว่ามีคนคนหนึ่ง เวลาไปเที่ยว มักมีพฤติกรรมหยอดยา ให้ผู้หญิงหมดสติ สำหรับแชทดังกล่าว มีการสนทนาว่า บุคคลปริศนาได้แชทว่า เพื่อเป็นข้อมูลที่พี่ไม่รู้ แต่น่าจะรู้แล้วล่ะ เป็นคนที่ไปเที่ยวแล้วหยอดยาผู้หญิง ทนายตั้มจึงแชทตอบกลับว่า อันนี้ไม่รู้เลย เคยมีข่าวหรอ บุคคลปริศนาตอบว่า เค เพื่อนในแก๊งแจ้งมา แก๊งเขานะ ไม่ใช่แก๊งจุดๆทนายตั้มได้แชทตอบกลับว่า พอจะมีหลักฐานอะไรไหม บุคคลปริศนาตอบว่า อันนี้ไม่มีเลย แต่เป็นนิสัย ทนายตั้มได้แชทตอบกลับว่า เพื่อนพอจะออกมาแฉได้หรือเปล่า บุคคลปริศนาได้ตอบกลับว่า เพื่อนไม่กล้าแฉ ทั้งนี้ทนายตั้มได้แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า ข้อมูลนี้ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ